แลเขตเมืองถือว่าเป็นมาตรการที่ผู้บัญชาระดับสูงให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะเป็น เขตชุมชนมีผลกระทบทั้งด้านเศรษฐกิจด้านสังคมด้านจิตใจนะครับว่าโดดเด่นนะครับระหว่างปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอยู่เวรยามหน้าที่คือเป็นสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนอยู่ถึงอยู่นอกเครื่องแบบก็ขอให้เราได้ทำหน้าที่เป็นหูเป็นตาเราเป็นหน้าที่ของรัฐ มีเหตุการณ์หรือความเป็นสำคัญก็คือในเรื่องของ การ นี้ก็จะแจ้งให้กับพวกเราได้ทราบว่าทางสำคัญมาเรื่อยๆนะมาเรื่อยๆดังนั้นเราก็ต้องทำงาน ให้เข้มแข็งให้สมกับที่เราได้เสียสละเข้ามาได้มาเป็นสมาชิกของอาสารักษาดินแดนแล้วนะนี่ก็ฝากพวกเราว่าแต่การที่นาสั่งบรรจุเป็นหน้าที่ของกรองอีกชั้นหนึ่งดังนั้นอำเภอที่นาสั่งกรองแล้วเนี่ยจังหวัดว่าแต่ไม่ได้ลงไปตรวจแท้จริงๆเกเร เราก็ต้องรู้แล้วว่า
วันนั้นได้ มีเจ้าที่ ทั้งสามฝ่ายตำรวจทหารและก็อส คือความจริงมันก็เป็นยุทธวิธีขั้นสูงนะครับในการฝึก แต่ดูแล้วขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้จริงๆส่วนเรื่องการ ดำเนินการเรื่องการตรวจ ปัสสาวะในการเป็นพยาน
เรื่อง ข้อกฎหมาย เรื่องเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแล้วก็ ยาเสพติดประเภทหนึ่งก่อนหน้านี้ ก็จะมี เด็กฝึกหัดรุ่นครับหรือโชคความออกมาให้ครูมึนอะไรแบบนี้นะครับ บ้านเราเนี่ยนะครับ เรื่องยาเสพติดก็ไม่เยอะนะครับคือเพียงแต่ว่าตอนนี้มันก็ แต่ถ้าเอาแก้วฝั่งนี้
ชุดคุ้มครองหรือเจาะดูแล ตรงนี้นะคะเป็นตัวตรวจนะคะตรวจ เราว่า เราจะ
ผมไม่นะเข้ามาอยู่แล้วเข้ามาเพราะว่า แบบนี้ แล้วก็ พูดตรงนะครับ ที่ผมดู
ในสื่อ
เรานะหรือว่ายังไง
หรือว่าเราต้องบอกก่อนนะว่าชุดปฏิบัติการ
เด็ก
ชื่ออะไรคะ
เรา
ครับก็ต้องขอเรียนว่าสำหรับวันนี้ทางกองร้อยกองอาสารักษาดินแดนอำเภอรือเสาะร่วมกับทาง สามฝ่ายคือทางตำรวจทหารเนี่ยเราได้มาประชุม มอบนโยบายและก็กำชับในการปฏิบัติงานกับสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนในการดูแลความปลอดภัยพี่น้องประชาชน รวมทั้งได้ แจ้งข้อราชการต่างๆที่เป็นความห่วงใยของ ผู้บังคับบัญชาในการปฏิบัติหน้าที่นะ ซึ่งหลังจากการปฏิบัติการประชุมชี้แจงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยในทุกเดือน ทาง อำเภอ ร่วมกับทางสามฝ่ายนี่ก็จะมอบหมายภารกิจต่างๆให้กับสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนแล้วในบางเดือนก็จะมีการสุ่มตรวจปัสสาวะเพื่อหาสารเสพติดนะซึ่งเป็นไปตามนโยบายของคสช.และทางกรมน.และผู้บัญชาที่ต้องการครั้งเนี่ยก็อาจจะสุ่มตรวจเป็นบางชุด เนื่องจากว่า พอมีข้อมูลข่าวสารหรือว่าได้รับแจ้งว่า สมาชิกอสท่านใดที่มีพฤติกรรมน่าสงสัยน่าอะไรก็เราจะตรวจเป็นรายบุคคลอีกครั้งหนึ่งนะก็จะทำเป็นประจำ ตลอดทั้งปีนะเพื่อที่จะเข้มงวดกวดขันไม่ให้เจ้าที่ของรัฐโดยเฉพาะสมาชิกอสเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดก็เป็นมาตรการหนึ่งในการที่จะดูแลกำลังพลของเราให้ปลอดจากยาเสพติดแล้วก็จะได้เพิ่มขีดความสามารถในด้านการตรวจปัสสาวะแล้วเนี่ยก็ยังสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับอสให้มีความตระหนักในช่วยกันรณรงค์ในการป้องกันปราบปรามแล้วก็ให้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับทางราชการในการที่จะแก้ไขปัญหายาเสพติดต่อไปนะในวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทางทีมงานที่จะมาช่วยในการ ตรวจหาสารเสพติดโดยเฉพาะทางทีมงานของสาธารณสุขทางเจ้าที่ตำรวจที่มาคอย กำกับดูแลให้การดำเนินการครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย